Hi สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เป็นบรรยากาศซ้อมใหญ่นะคะ ของพี่ๆบัณฑิต MUIC เราไปดูกันว่าพี่ๆเขารู้สึกกันยังไงบ้าง ไปดูกันเลย
ก็จบแล้วดีใจมาก ๆ เลยค่ะ ก็ สี่ ปีพูดตรงๆก็เหนื่อย แต่ว่า happy มากเพราะว่าเราอ่ะไม่ได้แค่วิชาการแต่ว่าเราอ่ะได้สังคมจากที่นี่ด้วยแบบประสบการณ์เยอะมากๆ ก็เลยรู้สึกว่า happy มาก ๆ ที่ได้จบจากที่นี่ค่ะ
คิดถึงมอมากเลยค่ะ
คิดถึงมอเหมือนกันครับ อยากกลับมาเรียน
ทำงานเหนื่อยมาก
ร้อนครับ
ร้อนจริงครับ
รู้สึกมีความสุขครับ รอดละ
ดีใจภูมิใจในตัวเองครับ รู้สึกโล่งมาก <laughs> ได้ออกไปทำงานแล้วก็ก้าวไปอีก step แล้วครับในชีวิต
โล่งอกครับผมดีใจมากแล้วก็รู้สึกว่าแอบเสียดายนิดนึงจะไม่ได้เจอเพื่อนแบบที่เจอกันตอนอยู่มหาลัยแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีมากครับที่ได้ได้เรียนที่มหิดล
ก็รู้สึกแปลกดีค่ะ แต่ว่าก็ดีใจมากที่เรียนจบแล้วค่ะ
ก็รู้สึกดีค่ะที่ใช้เวลา สี่ ปีคุ้มค่าแล้วก็จบสักที
ยินดีกับบัณฑิตทุกคนด้วยนะคะ